นทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะได้คู่ perfect คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี มังกรครับ
ช่วงนี้จะได้คู่เพอร์เฟกฟันธงว่าเป็นชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรจะได้คู่ซึ่งเป็นคู่ตามพื้นดวงชะตาเดิมเนี่ยเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน แล้วก็เป็นคนรักแม่มาก เป็นคนที่มีความอ่อนหวานอ่อนไหวเป็นคนที่เอาใจเก่ง แปลว่าคุณที่เกิดในราศีมังกรถ้าเจอคู่ ที่จะต้องร่วมชีวิตในลักษณะดังกล่าวนี้แปลว่าคู่แท้ครับท่านที่ชมรายการศึก12ราศีในขณะนี้ที่เป็นคนโสด คุณมีเกณฑ์เจอคู่ ที่มีลักษณะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีฐานะดีหน้าตาดีการศึกษาดีเรียกว่า option ครบเนี่ย นับตั้งแต่ประมาณวันที่17มิถุนายนปีที่แล้วมาถึงวันที่ประมาณ24พฤศจิกายนในปี2557ที่ผ่านมา จังหวะที่2ก็ราวๆเดือนมกราคมของปี2558ไปจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคม ก็แปลว่าคือช่วงนี้เลย ช่วงนี้ชัดเจนก็คืออยู่ในช่วงของมกรากุมภามีนานี่แหละถ้ามีเข้ามาก็อย่าเล่นตัวอย่าท่าแยะศึกษาเรียนรู้เข้าใจและที่สำคัญใครที่อายุมากแล้วนะครับและมีครอบครัวแล้วคู่ของคุณในระหว่างนี้ก็จะกลับมามีรูปร่างหน้าตาดีคือเขาดูแลสุขภาพแล้วก็อาจจะมีฐานะดีคือประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะได้คู่เพอร์เฟกได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
ฟังเขานะฟังเขานะพี่อยู่กับเมียคนนี้มากี่ปีแล้ว
ครับ โอ้ผมไม่ได้นับไว้เลย
จะต้องโทรไปถามเมียไหม
18 ปี 20 ปีอ่ะ
10 20 ปี
18 ปี 20นี่มันไม่เหมือนกันนะ
เขาดูแลพี่ดีไหม
ดีครับ
พี่ชอบอะไรเขาที่เขาดูแลพี่ชอบอะไร
ก็ชอบเขาสิถึงมาดูแล
เรื่องอะไรเรื่องอะไรประทับใจเรื่องอะไรประทับใจเรื่องอะไร
ก็ทุกอย่างเลยก็ชอบอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราแทงผู้เข้าแข่งขันได้นะคะ
ใจเย็นครับ
อ๋อเหรอ
เขาชอบทุกอย่างเขาตอบ
เขาชอบทุกอย่างเมียพี่ดูแลพี่ดี
ก็ชอบทุกอย่างนี่ ดีครับ
พี่รักเมียพี่ไหม
ก็รักดีครับ
ทำไมถึงซื้อรองเท้าให้เมียรองเท้าบูทเป็นข้างขวาทั้งสอง
ไปเที่ยวไปไหนมาไปไหนมา
ไป อิตาลี
แล้วยังไงเล่ามา
ผมก็ไปแล้วผมก็สั่งว่าดูรองเท้าบูทให้
เมียเราชอบบูทมาก ต้องซื้อฝากเมียเลย
เราซื้อฝากเมียเลยผมก็ซื้อเลยจ่ายตังค์เรียบร้อยห่อกลับเรียบร้อยก็ลงเครื่องปั๊บเมียก็ไปรับน้ำบิน
ค่ะ โอ
ขอ้โอ้ซื้อรองเท้าบูทมาให้จากอิตาลี
ย โอ้เมียดีใจเลยโอ้โห
ไอ้ยะ
พอถึงบ้านไหนในรองเท้าบูทรีบแกะรองเท้าบูท
ถูกใจจริงๆ แล้ว
มันเป็นข้างขวาข้างเดียวกันสอง
ทำไมไม่เอาไปเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ข้างเครื่องอิตาลี เปลี่ยนยังไงล่ะ
ทุกวันนี้พี่ยังจะกลับมาชกมวยไหม
โอ้พอแล้ว แต่ถ้าต่อยกับพี่โน้ตเอาอยู่
เอาไหม
เราเมื่อกี้ทักอยู่
พี่เราเป็นฮีโร่ของคนไทยนะไปท้าคนแก่ชกเสียฟอร์ม
คนแก่
ชั่วโมงนี้เราต้องหากินคนแก่ คนหนุ่มอย่าไปท้าเขา
แล้วบังเอิญคนแก่ตอนนี้มีปืน2 กระบอกกันในรถ
พี่โน้ตไม่มีโอกาสไปหาปืนหรอกพอพี่ขยับผมต่อยปากลิ้นห้อยกันเลย
ตอนนี้เขาเลี้ยงไก่แทน เขาทำธุรกิจ
ตอนนี้ไม่แล้วนะคะหันมาเลี้ยงไก่ไก่ชนนะไก่ชน
เฮ้ยไม่ใช่ไก่ชน
ไก่อะไร
ไก่มีหลายที่ไก่ระยองก็มีไก่ขอนแก่นก็มาแล้วก็
ไก่หมายถึงว่าที่เขาพูดเนี่ยไก่ชนคือไก่เอามา
ตีกันนะ
ไก่ตี
ไก่ตี
ไม่ใช่ไก่ชน
ไม่ใช่
ไก่ขอนแก่นก็มีไก่ขอนแก่น
มีกี่ตัว
โอ้ยไม่ได้นับ100 กว่าตัว
ชกตีเป็นไงชนะบ้างไหม
โอ้ชนะโอ้มีตัวนึงเหมือนสมรักคำสิงเลยป๊อบป๊อบ โอ้ยเก่งนี่เลย
กินอยู่ในเล้าไก่หมดเลยนะทุกวันนี้เมีย
ตอนนี้เมียเอาที่นอนผ้าห่มอะไรมาให้ที่เล้าไก่แล้วบอกว่าไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
เฝ้านอนเฝ้ากลับไปรักเมียเยอะๆนะพี่นะ
ก็เยอะอยู่แล้ว20 ปีแล้ว20 ปีแล้วนะ
เอาคุณผู้ชมไปโฆษณา
นู่น40 ปีแล้ว
เอางี้
ดีกว่า
ตอบถูกมาอีกหนึ่งคนครับคุณใหญ่-ฝันดีครับไปจับธง3 คน
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงนะคะคุณผู้ชมค่ะสนับสนุนโดย AIS ค่ะจับทั้งหมด3 คนนะคะวันนี้เฌอเบลจับเป็นครั้งแรกแก้มจับเป็นครั้งแรกให้เกียรติน้องสุภาพสตรีด้วยนะคะพี่ลิง
ให้น้องก่อนให้เฌอเบลจับเฌอเบลจับ สลับแล้ว
พี่ลิงหันหลังเลยหันหลัง ดูมันดิ
จริงเหรอ เฮ้ยจับยัง
จับแล้วค่ะ
1 2
อ้าวน้องเฌอเบลจับได้แบบนี้นะคะเราให้เกียรติน้องนะคะรับเงินขวัญถุงเพิ่มไปอีก 10,000 บาทจาก AIS ค่ะ นี่ ทุกคนอยากจับไหมคะ งั้นพี่ลิงค่ะให้ทุกคนจับค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่มา
ลองเส้นหลังมองมาลองเส้นหลังลองเส้นหลังมองมา
ผมเปลี่ยนขอโทษนะผมไม่จับผมขอต่อยสมรัก
ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรา12 ท่าน 12 ราศีค่ะขอบคุณค่ะ ยังสนุกกับเราอีก1 สัปดาห์นะคะอีก1 สัปดาห์ค่ะ
ครับช่วงท้ายอาจารย์ลักษณ์ยังรออยู่เหมือนเดิมครับ
หนุ่มสาวค่ะถ้าอยากเช็คดวงกับเราอาทิตย์หน้าเจอกันกับศึก12 ราศีที่นี่ที่เดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์มีปรากฏการณ์ที่สำคัญคือเป็นปรากฏการณ์เปลี่ยนปีตามปฏิทินจีน จะเปลี่ยนจากปีมะเมียเป็นปีมะแมคือปีแพะในวันที่ 4 กุมภาพันธ์สำหรับในเดือนนี้จะเห็นได้ว่า วันที่ 19 กุมภาพันธ์เป็นวันของเงินจากพระจันทร์เป็นวันฤกษ์ดีจะขึ้นบ้านใหม่จะออกรถหรือทำอะไรก็ตามทีในวันของเงินจากพระจันทร์ก็จะทำให้มีเงินมีทองหรือเอาสตังค์อธิษฐานใส่กระเป๋าก็จะเป็นมงคล หรือจะไปร่วมพิธีไหว้พระของเงินจากพระจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่วัดเจ้าอามธนบุรีก็เรียนเชิญได้ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นสุดยอดดวงฤกษ์ประจำเดือนสามารถออกรถขึ้นบ้านใหม่ แล้วฤกษ์มหามงคล ตามดวงฤกษ์จริงๆก็คือปฐมฤกษ์ในเวลา 5:09 น.ถึง 5:19 น.ใน10 นาทีตรงนี้ถือว่าเป็นมหามงคลก็ตื่นเช้าสักวันหนึ่งที่จะระลึกนึกอธิษฐานขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับจะมีวันหนึ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนควรหาโอกาสเลยแหละเรียกว่าวันล้างซวย หรือวันล้างเคราะห์เป็นหลักความเชื่อประเพณีของจีนที่มีมาแต่โบราณเรียกพัวกู่หลิบซิงแปลว่า ใครที่บ้านนั้นอยู่แล้วไม่เคยมีโชคลาภเลยก็ให้ปฏิบัติงี้ครับ ให้เก็บข้าวของเครื่องใช้อะไรที่ไม่เป็นระเบียบรกรุงรังอยากย่ายฝุ่นของสกปรกของพังของเสียเตรียมไปทิ้งให้หมดแล้วไปทิ้งที่ขยะแล้วอย่าหันหลังกลับไปมอง แล้วกลับมาที่บ้านเอา ถาดหรือเอาขันน้ำเอาน้ำมนต์ใส่ลงไปเอาดอกไม้มงคลหรือดอกไม้5สีดอกดาวเรืองดอกบานไม่โรยดอกอะไรที่เป็นมงคลใส่ลอยเอาไว้ แล้วเอาผ้าสะอาดชุบน้ำนี้เช็ดทำความสะอาดขอบประตูประตูบ้านคือปากคือทรัพย์จะได้เป็นสิริมงคลแก่ดวงชะตาของคุณเองหรือจะประพรมทั่วบ้านก็ได้เช็ดทำความสะอาดหิ้งพระให้ดีนะครับแท่นวางวัตถุมงคลเทพเจ้าต่างๆเสร็จแล้วคุณจะต้องอบบ้านให้เกิดความเป็นสิริมงคลเอาธูปหอม5หรือ9ดอกอธิษฐานให้ดีต่อหน้าพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิดประตูหน้าต่างให้หมด ทุกคนเตรียมออกไปจากบ้านให้หมด แล้วเอาธูปนั้นจุดปักไว้กลางบ้านใส่ในถาดเพื่อระวังการเกิดอัคคีภัยต้องระวังให้ดีเมื่อรอจนธูปหมดแล้วให้เปิดประตูบ้านเข้ามา แล้วก็พูดพร้อมกันว่าบ้านนี้รวยบ้านนี้อยู่แล้วเจริญอยู่แล้วมีความสุขพูดแต่เรื่องดีๆนี่เป็นเคล็ดลับมงคลมีมาแต่โบราณเพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญในชีวิตครับ
โพลิพัทจัดให้